ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้น้าต่ายก็จะมารำให้ครีมนะคะไอเปิดตัวเซรั่มนะคะ เปิดตัวเซรั่ม
ก็จะให้เวลาแล้ว
TP Skin นะ
เดี๋ยวเราเอาครีมไปไว้ในห้อง
ไทยบ้านนอก
เปิดตัวเซรั่ม TP Skin นะคะ
ลุงไทยบ้าน นอก ลุงบอกว่าเราให้เจ้าไปเอาอันอันอันโกยนะมาเข้ามาอันล่มน่ะนะ
อ๋อ เปิดตัวเซรั่ม
กลางร่ม
เออล่มน่ะนะ
เอากลางให้ครีม
นี่นะคะ ก็มี
ขายหวย
ผลไม้เก้าอย่างใช่ไหมป้า มีอะไรบ้างอะ
เอามากลางโตนเซรั่มไม่ให้ถูกโดนแดด
ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่างนะคะ แล้วก็มีเซรั่ม
ไม่มีขันหกเวนเขานา
เซรั่ม
มาอย่าง
อ๋อ
ทูบร้อยแปดดอก
มีขันหมักเบงมีพาน มีอะไรไหมเอาป้าจะเริ่มจุดธูปแล้วเหรอ
ก็นับไว้ไง
อ๋อ ป้าก็เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมรอ รองานเริ่ม นี่ใช้ธูปกี่ดอกคะป้า โอ้ย ถามเพิ่นบ่เพิ่นสิตอบบ่ได้ดอกเพิ่นสิหลง
อันนี้นะแต่บ้านนอกกลางตัวนี้มันไม่เฮือนเซรั่มคือโดนแดดเลยนะจ้ะ
นี่พี่ไทยบ้านนอกก็จะกางร่มนะคะ
โอ้ยล่มพัดล่มเสียแล้ว
บ่มันไปหึงแล้วมันสีมันสีบ่
เสียแล้วต้องไปเอาตัวใหม่เนาะ
ไม่เราเราเอาเข้าไปข้างในก่อนก็ได้พอจะถึงเวลาเราค่อยออกมาครีมอ่ะเอาเข้าไปข้างในแล้วเนาะ
เซรั่ม เฉพาะตัวเซรั่มใช่ไหมป้าที่จะต้อง
อืมต้องครีมต้องเซรั่มมาแหละเอาไปห้อง
อ๋อ
ห้องไปห้องวันนี้ห้องวันนี้ก็ไปห้องเพราะว่ามือค่ะ
กี่โมงแล้วเดี๋ยวนี้ กี่โมงแล้วป้า
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะ
แปดโมงครึ่งยังไม่ครึ่งอยู่
โอ้ย แป๊บเดียว
มีเดียวได้ก็ละแล้ว
สามสิบนาทีเอง แปดโมงครึ่ง
ผ้านใหญ่ไม่ได้บ่ผ้านใหญ่สักสองอันมันยุกง่าย
พานต้องใช้พานแบบนี้นะ
ถ้าไม่ละตก
เลือดเท่านี้แหละ
ใช่
พานใหญ่ก็ไม่ได้แล้วพานใหญ่
นี่นะทุกคนก็คือรอนะคะ อันนี้จ่าเอ็มก็มา มารอนะคะ อืม ป้าก็กำลังนับธูปนะคะ เช็คว่าเวลาจะใช้มันจะต้องจะต้องไม่ไม่ไม่ต้องมานับอีกนะคะ นับ นับไว้ ถามมากไม่ได้นะคะ เพราะว่า
เอาเฮากับป้าแตน
กลัวกลัวลืม
ป้าแตนจะโจมโจมเฮาบ่
กลัวลืม
มาจังไหน
ก็ยัง ก็ยังห้ามไว้ใส่ก่อนความจริง
ไปสาวเฮาไปไว้ของเฮา
ก็ยังเอามา อืมยามันตกอยู่บ่
ทำไมเราไม่ติดไอ้นั่นไว้นะแปะ
ป้าบอกว่าป้าไว้ก่อนค่อยถึงเวลาจะเอาออกมา
ร้อยแปดดอก
โอ้มันหนัก
นี่มันชื่อเหิงอะนะ
อุ้ย
เข้าไปก่อนแล้วพอเริ่มพิธีเข้ามา
อีกอีกอันนั้นก็ได้ อืมหมดแล้ว
นี่มามาวันเดียวผู้ติดตามเป็นพันกว่าเลย
อ๋อ ไม่ได้หรอก แบ็คเขาดี
ก็ดี
ได้ได้ นี่ ป้าเตรียม แต่จุดสี่ทิศใช่ไหมป้า
อืม
ทิศละเก้าดอกใช่ไหม
จริงๆมันก็อาจจะมีแบบ อาจจะมีแบบว่า แต่ละทิศอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราเน้นเก้าดอก
อ๋อ
มันจะมีสิบเก้าสิบหกสามสิบหกอยู่นะ
อืม
แต่ละหน้า แต่ละหน้าของละคน
พอเวลารำเราก็ยกออกใช่ไหม เปิดตัวเสร็จแล้ว
นี่พอเก็บมาเฮอไว้นะ
ฮะ
พอเก็บมาเฮอเหรอ
อะไรไม่รู้ อ๋อ ใช่ใช่ใช่แกไปเก็บเมื่อเช้านี้
อืมเคยนะ
เขาไม่รู้เลย
เก็บมาหู
เมื่อวานนี้ก็ยุ่ง
อ่ะ
เอาใส่
อ่ะต้องบีมันบอกง่าย
เอ้ย บี้บี้บี้ดอกไม้
เออเฮาต้องเอ็ดแบบนี้
แต่ว่างามมันดอกไม้ไปแล้วเนาะ
กลับกล้องมาเลยนะคะ
โอ้ย
พลาดหน่อยสักช็อตย่า
เอาจริงๆ
พลาดสักช็อต
มันไม่ได้เพิ่มมาถ่ายนะคะ
พอเลยไอ้พันหนึ่งบ่
อืมสองผ่านเลยโปรยให้มันหลายๆเลยละดอกอันนี้นะจะได้รุ่งเรืองโปรยหลายๆเลยแต่มันได้หลายโปรยหลาย
ถ้าได้เยอะๆยิ่งดีนะย่านะ
อืม ถ้าได้เยอะยิ่งดีว่าจะเราจะได้
เอาไม่ได้เลย
เอาย่ากล้องย่ามันจะตัวตัว ตัววิ่งมันจะเป็นอยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ข้างนี้เหรอ
โอ้มันไม่เป็นแล้ว อันนี้เอาลงใหม่
เอาออกใหม่จ้ะ
ตัวตัวได้เริ่มใหม่จะได้เริ่มใหม่
อ่าใหม่ แต่ว่า ป้าบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเริ่มใหม่จุดจุดเออ
ยังมันนอน
อ๋อ มันจะอยู่ข้างล่าง
ได้
มันก็มันละนอน
ถ้าอยู่ทางด้านข้างด้านบนนี่คือกดใหม่ป้าบอกว่ามันเป็นภาพตั้งมันจะไม่ได้
ภาพตัง
แต่กี้ยากวงจักแล้วท่ายไปเลยอะป้าบอกแล้วก็เลยรู้
นี่ช่องให้น้อยไปแล้วโอเคแต่กันช่องน้อยอย่างนี้
นี่ โอ้โห ได้กี่พานแล้วเนี่ย
หืม
น่าจะ
ได้พันหนึ่งแล้ว
สองแล้วนะ
พันสองพันก็ได้
หมดไหม หมดหรือยังยังเหลือไหมในตะกร้า
เหลืออยู่
เราจะเอาใส่กันนะ
อาจจะไปวางมันก็ได้ไปวางมันก็ได้
เราจะทำให้เยอะๆให้เหลืองอร่ามเลย
อ๋อ
นี่ก็นี่ก็หวานก็ออกเลยได้หนึ่งเม็ดมันอันนี้แล้ว
อืมมันแก่แล้วบ่ย่าพร้อมปลูกเลยใช่ไหม
เป็นพันแล้วมันแก่แก่แล้วพร้อมปลูกแล้ว
อ๋อ เพราะว่าท้ายมันดำดำๆแบบนั้นนะมันจะพร้อมปลูกเลยเนาะ มันแก่แล้ว
อ่าถ้าถ้าเราหว่านแล้ว อันนี้ก็หว่านแล้วก็จะออกเลยได้นี่จะทำพันธุ์ได้เลย
ปล่อยให้มันลงดิน
อืม
อืมมันพลังหมด
หมดมากับดอกไม้ ที่เขาที่เราไปซื้อในเมืองมาน่ะ ที่ดอกสวยๆน่ะ มันจะไม่ไม่ได้ มันไม่มีดำแบบนี้นะมันไม่มีเม็ดเลย
อืม
เวลาเราไปหว่านไปอะไรมันก็จะไม่ออก
เขาน่าจะทำหมันไว้แล้วมั้งย่า
อ่าเขาทำหมันให้ เขาบอกว่าย่าบอกว่าทำไมมันไม่ออกเขาบอกว่าเขาทำหมัน
อืม
บอสขออนุญาตไม่ใส่เสื้อเขียวนะคะ
ได้จ้าได้ติดพุงใช่ไหม
เบอร์น้อย
มันเป็นอย่างมันบหลมบ่
เบอร์น้อย
มันสวดไปเลย
อ๋อมันติดติด
อะไรนะ
โกงติดโกง
มันสวด
สวดไปเลย
อืมมันลงไม่ได้
นี่ไม่เป็นไร
มันวิ่งไปเลย
อืม
สวัสดีค่ะสวัสดี มีอะไรให้ช่วยบอ
โอ้ ไม่หมดนะเนี่ย ต้องไปเอาพานมาอีกนะย่า ไม่งั้นเราเอาใส่ถุงไว้
นั่นน่ะมันเหลืออยู่
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ยังไงอย่าลืมนะคะ ฝาก TP Skin ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ。